สวัสดีค่ะ วันนี้วันแม่นะคะ วันแม่แห่งชาติ วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อครั้งทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีการทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในแต่ละช่วงแต่ละปี เหตุการณ์สำคัญ วันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญล่าสุดอะค่ะ ที่มีการจัดทำเหรียญที่ระลึกของพระองค์ท่าน เป็นเหรียญชนิดราคา 50 บาทนะคะ พระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ คืออายุ 84 พรรษานะคะ วันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2559 ซึ่งเป็นปีที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จสวรรคตนะคะ เป็นเหรียญล่าสุดของพระองค์นะคะ ที่มีการจัดทำขึ้น เหรียญนี้คือเมื่อครั้งเฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษา อันนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2550 นะคะ ชนิดราคา 20 บาท คิวโปนิเกิลที่ระลึกชนิดราคา 20 บาท แต่ละช่วงเหมือนกับเป็นที่ระลึกในช่วงแต่ละวัยหรือพระชนมายุของพระองค์ท่านนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกทรงได้รับการถวายพระเกียรติจากองค์การ FAO เพราะว่าทรงมีพระราชกรณียกิจในการช่วยเหลือสุภาพสตรีหรือประชาชนในชนบท เป็นเหรียญซีเลสซึ่งจะนำรูปของสุภาพสตรีระดับโลกในแต่ละปีที่บำเพ็ญตนเพื่อความสุขของประชาชนหรือความสุขของชาวโลกนะคะ ก็ทางประเทศไทยเราก็จะมีนำพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงได้รับการถวายพระเกียรติในเนื่องในวาระนั้นมาเป็นเหรียญที่ระลึกในครั้งนี้เช่นเดียวกัน เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคา 5 บาทนะคะ แต่เป็นเหรียญที่ทรงฉลองพระองค์และพระสิริโฉมงดงามมาก เพราะเป็นเหรียญที่ได้การถวายพระเกียรติเป็นบุคคลตัวอย่างของโลก เหรียญคิวโปนิเกิลอีกเหรียญหนึ่ง มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบเมื่อครั้งทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษาเมื่อปีพ.ศ. 2535 อันนี้พระพักตร์ก็ยังดู อ่อนเยาว์แล้วก็งดงามนะคะ ฉลองพระองค์ในแต่ละชุดแล้วก็ การ ประดับมงกุฎหรือว่าทรงพระเกศาแต่ละช่วงของเหรียญจะดูสวยงาม ก็คือบางทีซื้อนี่ก็อาจจะ ต้องดูลักษณะของ ฉลองพระองค์แล้วก็ พระเกศาว่าแต่ละเหรียญเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่ไม่เหมือนกันเรากลัวว่าเอ๊ะเราเคยมีแล้วเราจะซื้อซ้ำไหม อย่างเช่นเหรียญ10 บาท2สีหรือเหรียญ10 บาทที่ระลึกอะค่ะ ดูสี่เหรียญนี้นะคะบางเคยหลอกตามมาแล้วว่าเราเคยมีแล้วไม่ต้องซื้อแต่ความจริงแล้วคนละวาระกันเลยนะคะ ใครยังไม่มีบ้างคะ วาระนี้กับวาระของ ชนิดคิโปนิเกิล20 บาทจะเป็นวาระเดียวกันนะคะเนี่ยดูรูปฉลองพระองค์ กับดูรูป พระบรมฉายาลักษณ์หน้าเหรียญคือพระชนมายุ 75 พรรษาค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ทรงหันพระพักตร์ไปข้างเดียวกันแต่ว่า พระเกศากับฉลองพระองค์ ไม่เหมือนกันนะคะ เป็นวาระของการประชุม สมัชชา สามัญภาคี อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งทรงร่วมการประชุมด้วย เป็นเหรียญที่ระลึกในวาระนั้น คือเหรียญที่ระลึกของพระองค์ท่านก็จะแบ่งเป็น3ประเภทคือเนื่องในวาระการเฉลิมพระชนมพรรษาเนื่องในวาระทรงได้ถวาย พระเกียรติหรือถวายรางวัลอย่างเช่นเหรียญนี้นะคะ เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสองค์การอนามัยโลกถวายรางวัลทูลเกล้าถวายรางวัลอาหารปลอดภัย สืบเนื่องมาจากพระราชกรณียกิจในการดูแลทุกสุขของประชาอาณาราษฎรในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ การดูแล พืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ซึ่งมีความสวยงามเป็นเหรียญ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 72 พรรษา เห็นไหมคะเฉพาะเหรียญ10 บาทสองสีเนี่ยก็จะมี วาระที่ต่างกัน แล้วก็อยู่ใน ความสวยงามที่ต่างกัน ถึง4เหรียญ ไม่ทราบว่ามีเหรียญอื่นไหม เพราะที่ฉันก็ไม่ทราบว่าจะเก็บหมดทุกเหรียญได้ไหม ก็ตามหา แล้วก็ ดูไป ศึกษาไปเรื่อยๆในช่วงเวลา ของการเหรียญออกมาในวาระไหนเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยค่ะ สวยงามสำหรับวันแม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ